กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็วันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆเนี่ยจะส่งมีมจากทางบ้านมาร่วมสนุกกันนะครับอาทิตย์นี้จะเป็นยังไง แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่นซีโร่ขาแว่นมันบางมาก หมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเอง ช่วยถนอมสายตาด้วย ใช้โค้ดชีวัตลด 100 บาท ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ต้องขัน ทำไมอ่ะ อ่างเหรอ ไม่ต้องขัน ใช่ มีปมแหละ ไอตัวนี้ชอบขันแน่นอนนี่ เวลาเรานอนหลับสบายๆอะไรแบบเนี้ย บีบคอซะเลย ส่งครั้งที่54ครับ โอเค มันจะเป็นยังไงยิ้ม มาบ่อยละ มาบ่อยละ แนวนี้ไหมนายนัทชึนี่ครับนี่ครับพี่ คลิปตัวเองภาคเลยฮ่าฮ่าฮ่า
น่ารำคาญชิบหายทำเชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ
อ้าวเสือกคุยกันรู้เรื่องอีก อ้าว
เลิกทำสักทีเถอะรำคาญเว้ย
ดันคุยรู้เรื่องอีก
โอเค ผมว่าผมเคยเห็นละ ใน Unexpected หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใจร่มๆนะครับ มันไม่ถล่ม แต่ว่ามันจะเป็นแบบ นี่ แบบนี้แหละ ลงให้แล้วนะน่าจะเคยดูแล้วนะครับอันไหนที่เคยดูแล้วนี่ ผ่านเลยไหม นะ น่าจะดี ครั้งที่สองครับ ทำไมเขานิยมเขาฮิตมีมแบบนี้วะ อย่างแรกเลยแมสตัดออก อย่างที่สองเอาหูฟังยัดรูจมูก อย่างที่สามจะพ้องมุกพี่ฟังเพลงอะไร แล้วอย่างที่สี่ก็ตบหัว ส่งครั้งที่2ครับฉันจะออกคลิปให้ได้เลย <laughs> โอเค ตั้งแต่เปิดรายการมาคลิปนี้แรกเพิ่งขำคลิปแรกที่ผมเพิ่งขำนะ อยากออกคลิปครับพี่ ภูมินลาดบัวขาว มีแตงโมกับมะเขือเทศนะครับ แล้วก็มะเขือม่วง อันนี้ได้โลคอรสเพย์แบบสุดยอดเนี่ย ทำได้ไงวะเนี่ย แตงโมมะเขือม่วงเนี่ยครับ มะเขือเทศหรือฟักทองน่าจะฟักทองนี่ อันนี้ก็แต่เปลือกแตงโมเอ้ยเท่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 
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 
โอเคน้องโดนเกรียน กูนี่แหละโดนครั้งแรกครับคลิปนี้ต้อนรับวันแม่ครับ เมื่อแข่งเล่นเกมแล้วต้องคู่กับแม่ ต้องชนะเท่านั้น เอ๊ะผมว่าผมเห็นผ่านๆโอ้เสียงดังซะงั้น <laughs> ดูหน้าน้อง หน้าน้องแบบ นี่เลยใคร ครับอยากออกอีกรอบสอง โอ้โรบล็อก เดี๋ยวเอาโอเค เหมือนเคยดูแฮะแต่จำไม่ได้วะใช่คลิปนี้หรือเปล่าวะผมก็ดูโรบอกมาหลายคลิปนี่ครับลืม ครั้งแรกครับ
ฟังเพลงอะไรเอ่ย
แล้วทำเป็นแบบนี้เนี่ยนะโอเค
ความรักจากแม่บอก
เต็มหน้าอ๋อไม่วะ
บ่ทันหอดมอปลาย
มันก็ออกมาดีนี่ ส่งครั้งที่21ครับมันมาอีกแล้วอะ โอเคฟิลเตอร์มาอีกแล้ว แล้วงานศพโทนี่ด้วยนะ ทอล่ะทอทอ หักเหลี่ยมมือตัวเอง What the fuck?
ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวแพทริก กาโมล่าโอ้ไม่ใช่อีกคนนึง เอาไม่ติด <laughs> โอเคโอเคนี่ได้เนี่ยโอ้ยหัวเราะจนปวดหัวหรือว่าใส่แว่นหลายชั้นเกินไปอยากออกครับเมื่อผมกินเหล้าขาวครั้งแรก โอเคถ้าใครเคยจะรู้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วเจอกันเมื่อเจอกัน
บ่ตามน้ำตามน้ำเนี้ยบ่ตามน้ำกับมีอย่างแก้มเนี้ย ผมตดในห้อง50ครั้งไม่มีใครสนใจผมพอผมขี้ใส่พื้นห้องเพียงหนึ่งครั้งทุกคนตกใจและไล่ผมออกมาจากห้องไม่มีใครแคร์และสนใจคุณจนกระทั่งคุณเริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มึงขี้ในห้องเนี่ยนะ ครั้งที่สองครับ
My dog stepped on a bee.
หมากระทืบผึ้ง
My bee stepped on a dog.
ผึ้ง กระทืบหมา
My dog stepped on a dog.
หมา กระทืบหมา
My bee stepped on a bee.
หมากระทืบ
My dog and my bee stepped on my.
อะไรวะเนี่ย
หนุ่มหล่อบ่อน้ำมันครั้งที่สองครับพี่ชีวาว อุ๊ย
สวัสดีครับ
โผล่มาเป้าแตกสวัสดีครับแล้วก็ปิดคลิป เยี่ยม ดูให้จบนะครับอ่าฮะ
มีคนเคยบอกผมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขาแต่เขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวัน7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
โอนมา Give me my money ถ้าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตโอนมาเอาเลขบัญชีไปมึงโอนมาเดี๋ยวนี้
บางคนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตล่าสุดโทรไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่างวดรถบางคนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกเงินตอนนี้เมียเขากำลังจะตายเพราะป่วยหนักไม่มีเงินรักษาบางคนบอกว่าไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมแค่นี้ก็พอเพียงแล้ว
คลิปนี้ที่เขาอวดเพื่อนค่ะ
เดี๋ยวนะ
มีคนเคยบอกผมว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตเขาแต่เขาก็แต่งตัวออกไปทำงานทุกวัน7
เดี๋ยวยังไงวะเนี่ย
โมงเช้าถึง5 โมง
ต้มเลย ง่ายตามตัวง่ายเอาจริงตำรวจบอกโอ้โหลูกปากเลยหวานเลยทีนี้หวานเจี๊ยบเลยเอาเป็นว่าโพสต์เองนะคะ11
อะไรวะเนี่ย
สิงหาคมค่ะปรากฏมีความสุขชั่ว
อ๋อ
คนบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้
ข้ามคืนเท่านั้น เช้าวันรุ่งคืนมาเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค get ละ
ตำรวจ โอ้โหนั่งหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย
โอเคโอเค get ละ get ละ
ไม่ถ่ายคลิปแล้วล่ะฮะตอนนี้
ไปขโมยเขาเนี่ยครับ ขโมยมาได้ลักตู้เซฟนะครับแล้วก็เอาเงินมาโชว์แล้วก็มาถ่ายคลิป การศึกษามันสำคัญจริง <laughs> เอาจริง เดี๋ยวถ้ามีการศึกษาคงไม่ไปงัดเซฟเขาหรอกแม้50 คอมเมนต์แล้วนะครับต่อไหมอีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย ครั้งแรกฮะช่วยออกคลิปหน่อยนะไม่ได้ออกสักคลิปเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยตังล่วงว่ะ
อือฮึ
เฮ้ยลองทำอะไรอ่ะ
อีกสักรอบอะไรวะไม่ get
เฮ้ยตังล่วงว่ะ
อ๋อโอเค get ละ get ละ get ละ
เฮ้ยลองทำอะไรอ่ะ
โอเคใคร get นี่เวลสูงพอตัวเนี่ยครับไม่งั้นก็ต้องผ่านสนาม <laughs> การดูคลิปการ research มาพอสมควร โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมมาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย Subscribe